สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะผู้พ่อก็ซ้ำน้องแทนนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็จำจักจานก้อยไข่มดแดงพี่น้องแล้วก็หนึ่งผ้าอีหุ่มพี่น้องเอ้ยพี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง
ลงมา แซ่บ
แซ่บพ่อใหญ่เพิ่นน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย จำพี่น้อง
จำจักจัน
อันจักจานนี่ก็ ใส่ไข่มดแดงใส่อัน เอายังลูก เอาอันนี้ มันเผ็ดได โอ้ยบักหลาสิกินได้ตีใส่มักม่วงพี่น้องเอ้ย บ่เอาบ่เอามันชมมันมันเผ็ด สิเหลือมแน่เนอพี่น้องจักหน่อยเนาะพี่น้อง บักลาสิเอายังลูก ฮะ เห็นนั่น รถตลาดหน่อยมาบักลาสิเอายัง
เออกินข้าวปังเด้อ
เอายังเอามาเอามานะเอายัง บอกบักลาสิเอายังลูก ฮะ เอายัง เอายังลูก หึ บักลาสิเอายัง ป้าแม่พาลงไปเบิ่งปะ
เด้อกินข้าวกับจักจันเด้อ
ได้หลายบ่ครับ
บ่ เอาข้าวผัดมาให้ข่อยแน่
บ่พัดบ่ได้ โอ้เดี๋ยว
ข้าวผัดเบิดบอก
บ่ได้ ต้องบ่ได้ แต่เจ้าลงหันบ่หลายนี่ครับ
อืม อ๋อเมียงมาให้เนี่ยก็ได้ ว่าอาจจะกินได้ไหมลูก ว่านนี้เห็นกินแบบกลางมัน อย่าไปถีบลงนะ
ว่าอยู่ที่บ่ได้
อะ
โอ้มีเท่านี้ แต่เป็นแสนก็จะว่า
อืมไปเอาเนี่ยอีกเนาะ นี่ข้าวปุ้นบ่ข้าวปุ้นน้ำนะ
มันว่า เรื่องอะไร
เอามะม่วงชุกนะก็ได้ท่งเท่าไหร่
อืม
เปิดกล่องเลย
เอาเหรอ มากินข้าวพี่น้องมา
อืม
ไปนี่พี่น้อง กินข้าวแต่เช้าเลยมัน
เอากับจักจัน
ได้หลายบ่
แตนพี่น้อง
เออเดี๋ยวแม่ป่าให้กินเดี๋ยวแม่ป่าให้กินนะ
มีใครบดแดงน้ำ หนึ่งพัก ตั้งยังเนี่ย
หุ้ม หุ้ม
ตั้งมังหุ้ม
อืม
มื้อนี้บุญบ้านนะบ่บ่บ่
แม่มือนี้เป็นบ้านนะพ่อ
ผักกระโดน ผักกระโดนงามงามพี่น้อง เดี๋ยวเลย นี่ก็จะป่าเด้
จะเอาปลามันจะใช้
ป่าก็หายากพี่น้องเอ้ย
เอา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 มันก่อน เอาแม่ไปเอามีดมาปาดให้บ้าง
เออฮะ
จันบริกินจักจันมานี่ป้าตุ้งหลายปีเลยได้พี่น้อง ตั้งแต่ตาเว้น หนีจากบ้านแล้วครับบริกินเลย
นี่จะปั่นไปจากปี
ว่าหลายปีแล้ว
เนี่ยไปอีกดูพอก่อน
ไฟแสงแหน่ ฮะ มึงกินบ่
อืมเจ๊ คน
เบิ่งไม่หลอกให้มะซื้อมะม่วงพี่น้องเอ้ย ซื้อมะม่วงให้น้องแทน เจ้าเพิ่นสิกินหยังข้าวผัดกับบะมี่ ข้าวผัดกับเขาเอามาหน่อยดีอันนึงเขาว่า จักอยากหยังลูกชายก็ได้ อืม
ไอ้ม่วงวะหาจักจันนี่ ฮะ
จักจันดี
มันบ่กินยำนี่
ดิบมันนี่นะ นี่ยังวะ
มันกันเจียวเลย
กว่านั่นแหละ นี่เดี๋ยวกันนี่
ดีเนาะพี่น้อง เอาลูกอ่ะ
จบ
อืมกินแบบนี้
ตัน ตันดิบเลย
มา นางตาอีเม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวซอสน้ำกันพี่น้อง จักจัน กับหนึ่งพระอีหุ่มนี่แหละเงินดีกว่าพระอีหุ่ม
พักยุ่ม
พอกระติบเขาขึ้นมาเดียว
แล้วว่ามึงหัวกิน
เอา
ห้องว่าพักเอียงเนาะ
จำจักรจันพี่น้องปั่นเศร้า
กระโดน งาม จัน จักจันห่อ
มันใช่ มันใช่แล้วไปเก็บออกได้พี่น้องเลย เก็บมึงเบิ้งเหงาเบิ้งอันอันนั้นมาเลย
ผักกระโดนห่อห่อจักจัน
อืม
บ่เข้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอะไรจะกัน มันก็คิดมาเขาจะยำอยู่เลย แซ่บ
มันมีเลือด
นั้นตอนเพิ่นกับบ่ได้ค่อยเอา ไปถ่ายคลิปใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะยาก เนี่ย ความดื้อ ไม่ไปทางไหน คลิปก็บ่ค่อยได้ หลากหลายหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ลงมาละคลิปสองคลิปก็พอแล้วนะพี่น้องเนาะ
เขา
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เพิ่นเนี่ยเนาะเป็นกำลังใจพี่น้อง กำลังใจให้น้องแทนเพิ่น
หวานอยู่ หวานอยู่ลูก มัน
เราว่างๆนี่พาเพิ่นไปหาลอกโคกอยู่ กับป้าขลวง ง่วงอะดกๆเนาะ
อืม
มันร่มให้มันมันบ่ร่มเหมือนกันก็ มันร่มแล้วมันหิตกร่นเนาะ
เดือนหน้าก็ต้องการนั่นมัน
เขาโยนมึงเหรอ
เหมือนหนาบ่
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็ให้เดือนหน้า
ไม่หนาบ่
อืม
อืม
ใช่ว่าเดือนลาวเนี่ย
แล้ว
ไอ้น่ะ ครบมื้อนี้แน่นอนคอนเสิร์ตของกองเนาะเห็นบ่พอ
ก็นำมึงถ้าคือท้องขึ้นด้วย
วันพฤหัสเหมือน
ตอนคืนมื้อนี้บ่
สองใช้สามบางงานอ่ะ
บ้า
เอาไปมือแรกได้แน่
ไปเมื่อไหร่ก็คืนหนึ่ง
อืมก็คืนนึงเลย
ก็คืนหนึ่งแล้วก็มื้อวานนี้เด้ เออก็สองคืนเนาะ
สองคืนมืออื่นพุ่นจะ
อืม
เข้าพุ่นจะได้เขาเอา
จะไปวันหยัง
จำจำไม่ได้อะ
จะไปวันจันทร์
โดนคนกล้องพี่น้องจับมือมือไว้
มืออื่นพุ่น
อืม แม่นติเพาะข้าวว่าสามมื้อนี้เลย
อืมอืม
คลิปตี <coughs> คลิปตีไทย สิคนกล้องค่ะ มันลบถิ่มเมดพี่น้องแต่แว่นเฮ็ดบ่เป็น หรือไม่เอ้ย
นะอย่าไปเฮ็ดของแม่อย่าเฮ็ดของแม่ อย่าเฮ็ดของแม่อย่าเฮ็ดของแม่ น้องแทนจอมป่วนพี่น้องเอ้ย
แค่อืม นี่เท่าอยู่บ่
กิน
ใครมัน
อืมถูกกินดอก
ของหนัก
อย่าเฮ็ดของแม
คือขึ้นมาตะเยี่ยงกินกับหยัง
่
ใครเป็นยังแต่นั่น
กับบักเลือ มาครับว่ากันกินข้าว
ยังยังหายังยังแต่กัน
อย่าเฮ็ดของแม่
กินหยัง
ยังจักจัน
ไงวะ
เขาพากันไปเที่ยว
ก็ตามมัน
เอออย่าเฮ็ดของแม่อย่าเฮ็ดของแม่ กินยามเช้าแล้วพะยังตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
อย่าเฮ็ดของแม่กันยังโอ๊ย ไม่แม่กินน้ำแน่มะม่วงนะ ไม่แม่กินน้ำแน่ ไม่แม่กินบ่แพ้แม่บ่
มันย้อนไปหามัน
โอ้ย เสียงเอือก
ใส่แล้วก็ได้ต้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนนะพี่น้องเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นในพี่น้อง เอาล่ะบายบ๊ายบาย
น้ำนี่มั้ง
น้ำกลับบ้าน
บ่
ลานะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะขึ้นหน้าแว่นบ้าอะไรพี่น้องบ๊ายบาย
เบียร์ห้าใช่